สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ครับก็มาถึงอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นนะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับมาส่งมอบเจ้าคันนี้เลยนะครับ ก็จะทำการนะครับ เอารถลงให้ลูกค้านะครับ ตอนนี้ก็จะสไลด์ลงเลยนะครับ ลูกค้าแล้วก็นะครับ เรามาส่งถึงที่นะครับ ไม่ต้องโอนมัดจำไม่ต้องโอนจองนะครับ เราก็ส่งถึงที่นะครับ นี่นะครับ ส่งมอบถึงที่ครับเราจะเอารถนะครับ เข้าบ้านลูกค้าให้นะครับ นี่นะครับ ถอยไม้ถอยไม้ ครับก็จะบ้านมีหลุมนะครับก็ นี่เลยนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีน้องชายนะครับ จบเงินสดนะครับ ลูกค้าบ่ต้องโทรมาถามแล้วเด้อลงขายเมื่อวานนี้วันนี้จบแล้วนะครับ 199,000 บาทนะครับ ลูกค้าจบเงินสดเลยนะครับค่างวด 4,000 กว่าบาท แล้วถามว่าคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ไหมได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญถามว่าคันนี้ทำไมขายถูกนะครับหนึ่งก็คือเรารถคันนี้สีตีอาบนะครับ แล้วก็ด้านท้ายที่ผมรีวิวมีตำหนินิดนึงคือกระบะด้านท้ายมันมีผุนิดนึงแล้วก็มีรอยปะนะครับ เราก็ขายถูกลง เพราะว่าถ้าปกตินะครับ ถ้าเป็นรถรุ่นนี้วีโก้แชมป์นะครับ ปี 2012 นะครับ ปี 11.12 เนี่ย มันจะอยู่ที่ 240,000 250,000 แน่นอนนะครับ ยังไงก็ประมาณนี้ แต่วันนี้ 199,000 บาทส่งมอบจริงนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณน้องชายมากๆนะครับ เมื่อนี้นะครับ มาถึงโอ้ยแต่ละปลาร้าผม ปลาร้าหายปลาร้าเนี่ยครับนะครับ เราก็มีของฝากนะครับ ของฝากของต้อนจากหจก.ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 นะครับ อันดับแรกเดี๋ยวผมขอมอบเล่มทะเบียนให้ก่อนนะครับเอาหลบซ่อนไว้ก่อนนะครับนี่เล่มทะเบียนนะครับ ไม่อยากให้เห็นนะครับ เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์เรื่องว่า เรื่องเลขบัตรประชาชนนะครับว่านั่นนี่เงินสดเก็บเข้ากระเป๋าก่อนครับ เดี๋ยวมันติเสีย เงินใส่เบื่อนะครับ โอ้นะครับ ขอบคุณนะครับ นี่ครับปลาร้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาร้าแล้วก็ผ้านะครับไว้เช็ดรถนะครับ อันนี้ก็มอบให้นะครับ อันนี้บริโภคเดือนละ1ขวดนะครับ อย่าบริโภคเยอะนะครับ เดี๋ยวจะหมดครับมะละกอเนี่ยข้างหลังอ่ะเดี๋ยวจะหมดก่อนนะครับอันนี้ อ่ะอันนี้มอบให้นะครับ
<laughs>
นี่ชัดเจนกว่านี้ผมมีอีกแล้วนี่คนเดี๋ยวเก็บเงินก่อนครับลูกค้า
เดี๋ยว
นี่นะครับ โอ้ยวันนี้มีงานครับ มีงานหลายอยู่ครับสิมีงานไปต่ออีกครับคือว่า แล้วก็วันนี้จะสัมภาษณ์ว่าเป็นไงน้องติดตามผมนิพนธ์ออโต้คาร์นานยัง
ครับ ก็ดูมาสักพักแล้วครับผม
ประมาณกี่
ก็ ดูติดต่อมาเรื่อยๆนะครับ
ดูจากช่องทางคือ
ช่องทาง YouTube ครับผม
นี่นะครับ ลูกค้าส่วนมากจะติดตามในช่องทางของ YouTube นะครับ ก็คือ
ติดต่อมาหลายคันครับ แต่
ไม่ทัน
ครับไม่ทันครับ
นะครับ เพราะว่าผม ส่วนมากลูกค้าที่ซื้อรถกับผมนะครับ ขอให้เข้าไปดูใน YouTube ผมจะลงรีวิวแบบละเอียดนะครับ ส่วนใน Facebook หรือว่าเพจนะครับ ผมจะลงแค่แบบเร็วๆคร่าวๆนะครับ เพราะว่า มิจฉาชีพมันเยอะนะครับบ่ต้องโอนมัดจำบ่ต้องโอนจองนะครับ ถ้าโอนไปปั๊บปิดเครื่องหายปั๊บแน่นอนครับ 100% จังซี่ขาย80,000
ครับ
90,000โอนมาเร็วๆครับ
ครับ
ถ้าบ่โอนเขาจะเอาไปก่อนเด้ขายโอนไปปุ๊บเรียบร้อยครับ
ครับ
หายแน่นอนนะครับ แต่วันนี้ก็อำเภอ แวงน้อย
แวงน้อย จังหวัดขอนแก่น
จังหวัดขอนแก่นครับ อันนี้ตำบลครับเนี่ย
ตำบลกั้นเรืองครับ
ตำบลก้านเหลืองครับ บ้านนี้คือบ้านเฮาบ้านห
บ้านหมู่บ้านหนองสองห้องครับ
มู่บ้านหนองสองห้องตำบลก้านเหลือง
ครับ ครับ
อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น
ครับ
บ่ไกลจากสารคามบ้านเฮาครับ
ครับ
140 กิโลครับ
ครับ
หอดส่วนสิมาหอดนี้ครับ
ครับ
ก็ถามว่าไกลไหมไกลนะครับ แต่ผมจะไปต่อที่นครราชสีมานะครับ ไปรับรถต่อนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณฝากร้านหน่อยนิดนึง
ร้านนิพนธ์ออโต้คาร์ครับ บริการจัดส่งรถดีมากครับ
นะครับ
ครับ
ได้มาจำไหม
ไม่มัดจำครับผม
บ่ต้องโอนจองบ่ต้องมัดจำครับ
ครับ
แต่ต้องวิดีโอคอลนะครับ
ส่งจริงถึงบ้านครับผม
นี่นะครับส่งจริงแท้แน่นอนครับบ่ต้องยากนะครับเงินมาเก็บอยู่นี่นะครับ
ครับ ครับ
ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมขอพาดูรถคันนี้นะครับอุทัยพาดูหน่อยแป๊บนึงนะครับ ก็เป็นวีโก้นะครับ คันนี้ก็จะเป็น 2.5 นะครับ 2.5 120 แรงนะครับ แต่เจ้าของเดิมเขาติดสติ๊กเกอร์ VN มา มันไม่ใช่ 144 นะครับ ตัวนี้แคปเปิดได้กุญแจรถล็อกรีโมทด้วยใช่หรอ
<laughs> บ้างยุค
กดปลดล็อกรีโมทนะครับ เป็นรีโมทระบบล็อกนะครับ คันนี้เคยทำสีมานะครับ กระจกไฟฟ้าพับได้ใช้งานได้อะไรต่างๆ ใช้งานได้หมด ยางแม็กนะครับ เราปัดเงาให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ฟิล์มติดให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายนะครับ เราให้นะครับ ให้พาดูนะครับ ภายในนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยอะไรต่างๆ ให้เรียบร้อยหมดนะครับ ไม่สวยนะครับ ที่ไม่สวยก็คือตรงที่มีตำหนิตรงนั้น แล้วก็แม็กไลเนอร์นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะตามอายุการใช้งานแค่นั้นเองนะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายนะครับ ก็จะถามว่า เราเก็บงานอะไรต่างๆ ให้ แต่ตัวเนี้ยน็อตมันหายเฉยๆน็อตเบอร์ 10ไม่ได้มีอะไรนะ ก็เป็นตัวเนี้ยเคยทำตัวเนี้ยมันลักยิ้มตรงเนี้ย อันนี้มีรอยลักยิ้มนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ย แต่ท้ายเนี่ยข้างด้านล่างอะไรต่างๆ ก็โอเค ยังสภาพเดิมโครงสร้างมันอยู่นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยมีรอยทำตรงเนี้ย เราจะรู้เลยเห็นไหมมันจะไม่เหมือนกัน ส่วนน็อตตัวเนี้ยน็อตเบอร์10ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้บ่เป็นหยังนะครับ อันนี้ แต่ว่ายางมันเสีย อันนี้ครับ แต่ก็ถามว่าติดได้ไหมก็ได้เหมือนเดิมปกตินะครับ ก็ นั่งส่วนมากนั่งในดอกครับบ่ได้นั่งท้ายกระบะดอกมันห่อนนะครับ
ครับ
กันชนท้ายนะครับ ใส่ให้ใหม่ ใครอยากถูกหวย ซื้อเลย 7349 เนี่ยงวดที่จะมาเนี่ย
ครับ
นะครับ ผมไม่ต้องบอกเลขถ้าโดน 3 ตัวโทรหาผมด้วยนะครับ ตัวนี้เลยเลขทะเบียนสวยๆนะครับ อันนี้ก็วันนี้ก็ขอบคุณน้องชายมากๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณญาติทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามกดไลค์กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ด้วย น้องเนี่ยยืนยันการันตี ไม่ต้องโอนมัดจำไม่ต้องโอนจองนะครับ ส่งถึงหน้าบ้านแท้แน่นอนกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ สโลแกน ชัด
ชัดเจนครับ
ชัดเจนกว่านี้ผมอีกแล้ว เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ